การทำเห็ดภูฐานครับอัดก้อนใส่ถุงพลาสติกจะมี วัสดุและส่วนผสมดังนี้นะครับ ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยไม้ยางพาราครับสั่งมาจากทางภาคใต้ครับจะเป็น ไม้ยางพาราล้วนๆครับ นี่ครับเหมาะสำหรับทำ ก้อนเห็ด ทุกชนิดเลยครับเห็ดนางฟ้าภูฐานเห็ดขอนเห็ดหูหนูก้อนเห็ดหลินจือก็ใช้ขี้เลื่อยตัวนี้ครับ ปูนขาวครับ ตัวปรับค่า พี เอช ของขี้เลื่อย ค่าความเป็นกรดเป็นด่างครับให้ ให้ขี้เลื่อยอยู่ค่า พี เอช ประมาณปานกลางครับ ตัวยิปซัมครับแร่ยิปซัม จะช่วยเสริมแคลเซียมให้ให้เส้นใยเห็ดครับ ใช้แร่ยิปซัม ภูไม้ครับ แร่ภูไม้จะเป็นตัว ดูดซึมซับน้ำไว้ครับเหมือนซับสารอาหารไว้ ให้เห็ดค่อยๆทยอยนำสารอาหารออกไปใช้ครับแร่ตัวนี้จะมีคุณสมบัติประมาณนี้ครับ แล้วก็อาหารหลักก็คือรำละเอียดครับ นี่รำละเอียดครับก็ รำละเอียดจะใช้เยอะนะครับประมาณสัก สิบกิโลต่อขี้เลื่อยหนึ่งร้อยโลครับ ปูนขาวครับแบบหนึ่ง ยิปซัมครับ ไม้ครับ รำข้าวครับรำละเอียด ใส่เข้าไปครับ จากใส่ส่วนผสมเข้าไปครบทุกอย่างแล้วครับอันนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วนี่ก็จะทำการ ใช้เครื่อง ใช้เครื่องตีปั่นขี้เลื่อยให้เข้ากับส่วนผสมให้เข้ากับน้ำครับ จะใช้เครื่องตัวนี้ครับ นี่เครื่องตัวนี้ทำทำเองครับ กรอบใช้เองครับตีขี้เลื่อยให้ผสมกันครับ หลังจากที่เราใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันครับ เราก็จะมาตรวจสอบความชื้นเบื้องต้นครับ ว่าก้อนเห็ดจะมีความชื้นมากไปแฉะไปหรือว่าความชื้นน้อย ก้อนเห็ดแห้งเราก็จะมีวิธีการ ทดสอบเบื้องต้นดังนี้ครับ กำขี้เลื่อยให้แน่นครับ แล้วก็ ค่อยๆปล่อยมาครับ ขี้เลื่อยก็จะค่อยๆแตกตัวออกมาเป็นลักษณะนี้เป็นก้อนบ้าง ก็ความชื้น ขนาดนี้ถือว่าพอดีครับ กำแรงๆแล้วก็ปล่อยครับคลายตัว นี่ความชื้น ที่พอดีก้อนจะเป็นลักษณะนี้แตกตัว เป็นก้อนบ้างแตกตัวบ้างครับเป็นบางส่วนครับ ประมาณนี้ครับ ความชื้นที่เหมาะสม ถ้าเราบีบแรงๆแล้วคลายมือออกมา ขี้เลื่อยเป็นลักษณะแบบนี้แสดงว่า ความชื้นไม่พอครับคือแห้งเกินไปครับเราต้อง เพิ่มน้ำ แล้วก็ผสมใหม่เข้ากันครับจนกว่าจะได้ความชื้นที่เหมาะสมครับ ในกรณีที่ความชื้นมากเกินไปหรือน้ำเยอะหรือมันแฉะเกินไปครับถ้ากำแล้ว ปล่อยมันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้ครับแสดงว่า ลักษณะนี้แสดงว่า ความชื้นเยอะเกินครับ เส้นใยเห็ด จะเดินได้ยากครับถ้าอัดก้อนไปแล้วครับแบบนี้ครับ ก็ต้อง เอา หาขี้เลื่อยแห้งมาผสมใหม่ครับ ผสมเข้าไปจนกว่าจะได้ความชื้นที่ลดลงครับ อ่าลักษณะนี้ครับจะเป็นก้อนไม่ค่อยแตกตัวคือความชื้น เกินมาตรฐานการทดสอบความชื้นขั้นที่สองครับหลังจากปั่นผสมเสร็จแล้วเราก็จะเอาขี้เลื่อย กรอกใส่ถุงครับ ให้เต็มถุงที่จะพอที่จะมัดปากมัดคอได้พอดีครับ แล้วก็เอามาชั่งกิโลดูครับ น้ำหนักจะได้อยู่ที่ประมาณ เก้าขีดครับ เก้าขีดพอดีครับถือว่า ความชื้น ได้มาตรฐานพอดีครับถ้าน้ำหนักก้อนได้เก้าขีด ถือว่าความชื้น ความชื้นพอดีครับไม่ไม่เปียกไม่แห้งเกินไปครับ เส้นใยเห็ดก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับกับความชื้น ขนาดนี้ครับที่อัดใส่ก้อนแล้วเต็มก้อนแล้วน้ำหนักก้อนอยู่ที่เก้าขีดครับ อาจจะ ลบได้นิดหน่อยอาจจะแปดขีดครึ่งก็ได้ครับแต่ถ้าเกินเก้าขีดแล้ว ค่อนข้างจะความชื้นเยอะเกินไปค่อนข้างจะเปียกครับเส้นใยก็จะเดินได้ยากครับ ถ้าเกิดแห้งเกินไป อยู่ที่ประมาณสักแปดขีดนี้ก็ ความชื้นอาจจะน้อยน้อยน้อยเกินไปครับแล้วก็เส้นใยก็จะเดินยากเดินช้าครับ และส่วนผสมอาจจะไม่เข้าไม่เข้าน้ำ เพียงพอ อาจจะเกิดเป็นเชื้อราขึ้นกับก้อน ขี้เลื่อยได้ครับ ก็ก็การผสมก้อนก็ มีส่วนสำคัญอยู่พอสมควรครับเรื่องความชื้นในก้อนครับ การอัดก้อนเห็ดจะใช้ ถุงสำหรับอัดก้อนเห็ดครับถุงใสครับ ทนร้อนขนาดหกนิ้วครึ่ง ยาวสิบสองนิ้วครึ่งครับ ที่ทำมาสำหรับ ทำก้อนเห็ดโดยเฉพาะครับถุงชนิดนี้ โดยใช้เครื่องอัดแบบสี่หัว
ดึงลงไปอ่าดึงลงไปหารอบๆโอเคดึงหมุนดึง หมุนดึง หมุนอีกดึงอีกดึงอีกดึงอ่านั่นแหละลูกเออพอโอเคเห็นไหมดึงเข้าหาเราเขาเรียกว่าดึงเข้าหาเราดึงเรา อ่า โอเคโอ้ยเป็นละอ่าอันนี้เป็นละ ดึงละอ่าไม่ ลงยาก
อุดด้วยสำลีครับ อุดด้วยสำลี อุดด้วยฝาจุกประหยัดครับ กันน้ำเข้าเวลาเอาไปนึ่ง ขั้นตอนการนึ่งก้อนเห็ดครับ นึ่งหรืออบด้วยไอน้ำครับที่อุณหภูมิ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ ใช้เวลานาน สามชั่วโมงครึ่งครับ แบบต่อเนื่องครับ เพื่อฆ่าเชื้อ แบคทีเรียจุลินทรีย์ ที่จะอยู่ใน ก้อนขี้เลื่อยเนี่ยครับ ให้มันตายลง แล้วก็ ในก้อนนี้หลังจากนึ่งสุกแล้วก็จะกลายเป็น ก้อนเชื้อบริสุทธิ์ครับแล้วก็ เราก็จะได้นำ หัวเชื้อ มาเขี่ยใส่ในก้อนนี้ มันก็จะกลายเป็น เชื้อ บริสุทธิ์ชนิดนั้นๆที่เราต้องการครับ จะไม่มีเชื้อตัวอื่นมาปนครับ ครับสามชั่วโมงครึ่งผ่านไปครับ หลังจากนึ่งสุกแล้วเราก็จะมาเปิดเตากันเลยครับ ดูครับว่าร้อนขนาดไหนครับไอร้อนออกเลยครับ นี่ เชื้อที่นึ่งไปแล้วครับสามชั่วโมงครึ่งครับด้วยอุณหภูมิที่ร้อยองศาครับ ร้อนครับเราจะแย้มไปหน่อยนึงครับ รอยไอมันออกเย็นๆค่อยมาเปิดกว้าง ครับตอนนี้เราก็นึ่งก้อนสุกเป็นที่เรียบร้อยครับใช้เวลาไปสามชั่วโมงครึ่งครับ ยังร้อนอยู่เลยครับ ตอนร้อนๆนี้ก้อนก็จะนิ่มครับถุงจะนิ่มมากครับเพราะร้อนมากครับ การนึ่งนี่จะฆ่าเชื้อ แบคทีเรีย พวกสปอร์เชื้อรา พวกจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เพื่อฆ่าให้มันตาย แล้วก็ในก้อนนี้ก็จะปากลายเป็น ก้อนเห็ดบริสุทธิ์แล้วครับปลอดจากเชื้อราเชื้อจุลินทรีย์พวก แบคทีเรียอะไรครับต่างๆนานาครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยไว้ให้เย็นครับประมาณถึงสักแปดถึงสิบชั่วโมงครับมันก็จะเย็น แล้วเราค่อยนำ หัวเชื้อหัวเชื้อบริสุทธิ์สายพันธุ์เห็ดนะครับที่เราเตรียมไว้อะ มาหยอดใส่ในถุงนี้ครับ แล้วเราก็จะได้สายพันธุ์เห็ด นานาชนิดที่เรา ต้องการครับมันจะเป็นสายพันธุ์เห็ดที่บริสุทธิ์ไม่มีเชื้อ ตัวอื่นมา ปนเปื้อนครับมันก็จะให้ผลผลิตดีครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญครับการนึ่งฆ่าเชื้อ ถ้านึ่งฆ่าเชื้อไม่ดีฆ่าเชื้อราไม่ตาย ฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่ตาย พวกนี้มันก็จะเกิดเป็นสปอร์เป็นเชื้อรางอกขึ้นมา แข่งขันกับเส้นใยเห็ดของเรา แล้วเห็ดของเราก็จะให้ผลผลิตไม่ดีครับก็จะเกิดการเสียหายครับผม หลังจากเรานึ่งสุกเรียบร้อยเราก็จะเอาก้อนเห็ดออกจากเตามาตั้งพักไว้ครับรอให้ก้อนมันเย็นครับใช้เวลาอย่างน้อยก็ประมาณสักแปดถึงสิบชั่วโมงครับก้อนก็จะเย็นครับ แล้วเราค่อย เขี่ยเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานลงไปในก้อนครับ นี่ครับลงไปในรูนี้ครับ ก็หลังจากนั้นก็ รออีกหนึ่งเดือนเส้นใยเห็ดภูฐานก็จะ เดินเจริญเติบโตเต็มก้อนแล้วก็เอาไปเปิดดอกได้ครับ ข้อสำคัญของการเขี่ยเชื้อ ลงไปในก้อนต้องรอให้ก้อนเย็นก่อนนะครับถ้าก้อนก้อนไม่เย็นมันร้อนอยู่มีอุณหภูมิสูงอยู่ เชื้อเห็ดสายพันธุ์เห็ดที่เราเขี่ยลงไป มันจะไม่เดินใยครับมันร้อนมันจะตายครับแล้วมันก็จะเกิดการ เสียหายได้ครับข้อควรระวังตรงนี้ครับอุปกรณ์เขี่ยเชื้อเราก็จะมีดังนี้นะครับ หนึ่งตะเกียงแอลกอฮอล์ครับ จุดไฟสำหรับฆ่าเชื้อครับสองเข็มเขี่ยครับ ไว้สำหรับเขี่ย หัวเชื้อเห็ดให้มันแตกตัวครับนี่เราก็แช่ไว้ใน แอลกอฮอล์เลยครับสามก็มีต้องมีแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับไว้สำหรับฆ่าเชื้อครับ สี่ไฟแช็กครับอ่าสำหรับจุดไฟครับ ห้าสำคัญก็ต้องนี่หัวเชื้อครับอ่าแล้วก็เตรียมหัวเชื้อไว้รอครับนี่หัวเชื้อจะ เป็นเส้นใยสีขาวแบบนี้ครับมันจะอยู่ในเม็ดข้าวฟ่างครับในขวดแล้วก็ จะเอาเข็มตัวนี้ ลนไฟ ฆ่าเชื้อ แล้วก็ แย่ลงไปในขวด ตีข้าวฟ่างหัวเชื้อนะที่เส้นใยมันเดินหุ้มอยู่ให้มันแตกตัวครับ แล้วก็เอาไปหยอดลงใน ก้อนเห็ดขี้เลื่อยที่เรานึ่งเตรียมไว้รอครับ หัวเชื้อหนึ่งขวดจะหยอดได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ก้อนครับ หัวเชื้อข้าวฟ่าง ขวดหนึ่งจะหยอดได้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ก้อนครับ นี่ประมาณนี้ครับ การหยอดหัวเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานลงกับก้อนขี้เลื่อยครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ หยอดไปแค่เรียงเม็ดให้ทั่วหน้าก้อนแล้วก็ กดสำลีลงแน่นๆครับ ตัวหัวเชื้อ ก็จะฝัง ตัวเข้าไปใน ขี้เลื่อยครับในก้อนของเรามันก็จะเดินเส้นใย หยอดหัวเชื้อเข้าไปในก้อนเรียบร้อยครับแล้วก็ปิดทับด้วยกระดาษอีกหนึ่งชั้นครับ เพื่อป้องกันแมลงป้องกันฝุ่นครับ ที่จะเข้าไป ปนเปื้อน ในก้อนครับ ป้องกันแมลงที่จะเข้าไป ทำลายกัดกินข้าวฟ่างหน้าก้อนครับ นี่ครับ หลังจากหยอดก้อนเสร็จแล้วครับหยอดหัวเชื้อเสร็จแล้วเราก็นำมาเรียงพักก้อนครับ บ่มไว้อีกหนึ่งเดือนครับ บ่มไว้หนึ่งเดือนเส้นใยเห็ดก็จะเดินเต็มก้อนครับ พร้อมที่จะเอาไปเปิดดอกได้ครับ ครับการผลิตก้อนเห็ดนางฟ้าภูฐานก็เสร็จสิ้นขบวนการเพียงเท่านี้ครับ พักก้อนไว้อีกหนึ่งเดือนรอเส้นใยเดินเต็มก้อน แล้วค่อยนำเข้าโรงเรือน เพื่อทำการเปิดดอกครับ
นำก้อนเห็ดที่เดินเส้นใยเต็มก้อนแล้วมาเรียงในโรงเรือนเตรียมจะเปิดดอกครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานชอบอุณหภูมิที่ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา จะโตเร็วแกะกระดาษออกครับ หลังจากแกะกระดาษออกแล้วก็ดึงสำลีออกครับ รดน้ำให้ชุ่ม พื้น หลังก้อน ข้างฝา ทั่วทั้งโรงเรือน เห็ดต้องการความชื้นสัมผัส แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือรดน้ำวันละสามครั้ง สามวันผ่านไปเห็ดเริ่มออกดอก ให้รดน้ำใส่ดอกเห็ดวันละ สองถึงสาม ครั้งต่อวัน รดทุกวันจนกว่าเห็ดจะโตเริ่มพอจะเก็บได้
บ่แม่นขอทานหนูบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำกาบ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่า คันบ่เคยฮักกันเลย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจ แน่แม่ อยากสิอยากสิเข้าไป take care ดูแลหัวใจให้มันนวลอองต้องให้ได้เป็นคู่ครองให้ได้เป็นแม่ของบักคำน้อยให้ได้เป็นคนหักไม่อยากเป็นแล้วคนคอยสุดท้ายเลยแต่หอย กับรอยยิ้มเออ เออ